การใช้มือเปล่าดันไม้เข้าใบเลื่อยอาจเป็นอันตรายสูงมาก วันนี้เราจะมาพูดถึงอุปกรณ์สำคัญที่ช่วยให้การเลื่อยไม้ปลอดภัยขึ้น นั่นก็คือไม้ดันนั่นเอง เรามีไอเดียไม้ดัน DIY ที่เราสามารถทำเองได้ง่ายๆ จากเศษไม้เหลือใช้ มีประเภทไหนบ้างไปดูกัน Push Stick หรือไม้ดันแบบธรรมดา เหมาะสำหรับชิ้นงานเล็กและแคบ ไม้ดันแบบนี้มีช่วงก้านที่ยาวและมีร่องบากช่วยในการยึดไม้ ขณะที่ใช้งานจะช่วยให้มือเราอยู่ห่างจากใบเลื่อย ถือว่าเป็นไม้ดันแบบมาตรฐานที่ใช้งานได้ดีมากๆ Push Shoe หรือไม้ดันแบบรองเท้า เหมาะกับการตัดไม้ที่ต้องการแรงกดเพื่อให้แนบกับโต๊ะเลื่อย โดยไม้ดันแบบนี้จะมีลักษณะคล้ายรองเท้าที่ทาบลงไปบนแผ่นไม้ ให้ความมั่นคงที่มากกว่า มีมือจับและตะขอที่ส่วนท้าย ช่วยดันไม้ไปในทิศทางที่เราต้องการ ไม้ดันแบบบล็อก หรือ Push Block เป็นไม้ดันที่เน้นแรงกด โดยจะมีมือจับและแผ่นยางหนืดที่ช่วยยึดเกาะไม้อยู่ด้านล่าง ช่วยให้เราควบคุมไม้ได้ดีขึ้น โดยเฉพาะไม้แผ่นใหญ่ และช่วยลดโอกาสที่ไม้จะกระเด็น ไม้ดันทั้งสามแบบนี้สามารถทำได้ด้วยตัวเองง่ายๆ จากเศษวัสดุเหลือใช้ ช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับการทำงานไม้ของคุณได้ ลองเลือกแบบที่เหมาะกับงานของคุณนะครับ ปลอดภัยไว้ก่อน งานไม้จะสนุกขึ้นแน่นอน ชอบทริคงานไม้ดีๆแบบนี้ก็กดติดตามเราไว้เลย แล้วพบกันใหม่กับ สักวู้ดเวิร์คส์ นะครับ